เฮียดูดิฟ
เฮ้ยเอาแน่เว้ย
แจ็คก็เห็นรถดิฟอ่ะเมื่อกี้แม่งดิฟไปแม่งปาดกันอ่ะผมว่าแสบเลย รถดิฟรถดิฟไม่ลูกอ่อนดิฟ
เราอยู่ห่างๆเราอยู่ห่าง
นี่แค่นี้ก็พอเลย บอกได้มีคนตีนแม่งเอาไม่อยู่หนีไม่ออกหรอก
ตาย
ได้ลอกมานะมึงอย่าไปกวนนี่รถบัสในรถบัสนะ จะหนีมันต้องมีร้อยแปดอ่ะร้อยหกร้อยเจ็ดหนีออก
ๆอ้าวไอ้นี่บังบังเลย
บวกแล้ว
เฮีย โลดโลดโลด
ไม่เดี๋ยวรถกระบะว่าคนตีนมาในนี่ไอ้เนี่ย
ว่าไอ้เก่งเมื่อกี้แม่งขวาว่ะ
เฮ้ยเอานะเว้ย ถ้าขึ้นได้แม่งปาดหน้าแน่เลยวะ
เจอแน่ขึ้นแล้ว ลูดลูด
สิบล้อแม่งไม่ยอมจริงอ่ะ
ไม่กวนตีนไหนมันก็ไม่มีอะไรนะเปิดไฟให้นะ นะฮะ เล่นแท็บเล็ตอยู่ เอาแล้วทางโล่งแล้ว โอ้ร้อยยี่มึงห่วงทางเลยว่ะ ช่วงนี้อาจจะมีทางหลวง ทางหลวงไม่กลัวแล้วอ่ะโอ้โห
เฮ้ย
ปาดมันไหม
เฮ้ย เอาแค่คู่หน้าพอพี่ ตอนนี้สิบล้ออย่ายอมนี่
ยอมเลยมีทางหลวงแน่เลยเนี่ย ต้องมีทางหลวงนี่ต้องเนี่ยมีทางหลวงนี่นะ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเล่นแล้วเล่นเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
แล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้ว
บอกนี่เป็นคนตีนมัน
ไม่เอาแล้วเหรอ
กลัวนี่ เอาเว้ย
เออเอาเว้ยเอาเว้ย ทะเบียนสิบล้อทะเบียนอะไรวะ
ผมเมื่อกี้แม่งหักไม่โดนเอาแล้วดิฟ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 
เฮ้ย เราเราอยู่แค่นี้พอพี่เราอยู่แค่นี้
พอแล้วแค่นี้แหละ
สายรอเลยแบบ
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิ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 
เอาดิอย่าดิแม่งดิฟ
แม่งทำจริงว่ะ
ก็บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน จอ
เอ้ยคันนู้นจะสวยนะคันนู้นจะสวยมีคนนะ
ซ้ายเสียงซ้าย
เอาดิเอาดิเอาดิ มาดิ ดิฟดิฟไอ้เหี้ยรถตู้รถตู้
แม่งสายรอเลยอะ
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
กลัว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย คุณไม่เอาจริงเหรอไอ้เหี้ยคันนี้ไม่เอาจริงว่ะ
จริงอ่ะ
สั่นเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเลย
เอาดิ
ไม่ยิงหรือเปล่าว่าไอ้ เอาเท้าเอาเท้า ยิงแล้ว เออ
ขึ้นไม่ได้ด้วยขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ด้วยมึง
เอาดิ ตามมึงเดียวอะกูดูมึงเดียวอะ
แล้วสาย
ถ้าแม่งหยุดนะแม่งต่อยกันแน่เลยพี่หยุดตามแม่งเลยนะ
แม่งรอแม่งรอให้พอขึ้นขั้นผ่านเลย
กูดู
แม่งกันแน่จริงว่ะสิบล้อดูดิ
ของจริงอ่ะอย่าแล้วอย่าไปกวนตีนมัน ใช่ด้วยแม่งรถเปล่าด้วยอ่ะ
เออรถไม่หนัก
แต่แม่งขับฝีมือจริงนะสิบล้อเนี่ยอ่ะแล้วเว้ยได้จังหวะด้วยพี่เต่า
จะขึ้นจะขึ้นไอ้เหี้ยนี่
แล้วซ้ายแล้วซ้าย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ลงไปเลย
ไปด้วย
ลงไปเลย
อ้าวไอ้
เออเหี้ยผ่านผ่าน
โอ้แล้วไปเลยอ่ะ ตามตามทะเบียน
ตามทะเบียนตามทะเบียน
ลงไปเลย